วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะวิจัยวิทยาลัยชุมชนยะลา ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้า หลักสูตรช่างศิลปหัตถกรรมกริดรามันจังหวัดยะลา ภายใต้โครงการพัฒนาหลักสูตรช่างศิลปหัตถกรรมกริดรามันจังหวัดยะลา โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสถาบันทัชชา ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บ้านตะโลฮาลอ หมู่ที่ห้า ตำบลตะโลฮาลอ อำเภอรามัน จังหวัดยะลาต่อมาคณะวิจัยวิทยาลัยชุมชนยะลา ร่วมประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เพื่อนำเสนอรายงานฉบับสมบูรณ์ ในการประชุมคณะกรรมการวิชาการ ผู้ทรงคุณวุฒิสถาบันช่างศิลป์ท้องถิ่นครั้งที่ เก้า ณ ห้องประชุมมะเมาชั้นสอง วิทยาลัยชุมชนยะลา วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักศึกษาวิทยาลัยชุมชนยะลา สอบปลายภาค ภาคเรียนที่หนึ่ง โดยกำหนดการสอบขึ้น สอง วัน ในระหว่างวันที่ แปด และวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อาคารเรียน ห้า ชั้น วิทยาลัยชุมชนยะลา นักศึกษาสาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน วิทยาลัยชุมชนยะลา ชั้นปีที่ สาม จำนวน สี่สิบ คน นำเสนอผลการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ สาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน ซึ่งมีนายธวัชชัยสุนทรนนท์ หัวหน้าสาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน วิทยาลัยชุมชนยะลา เป็นอาจารย์พิจารณาผลการนำเสนอผลงานในครั้งนี้ พร้อมด้วยคณาจารย์และบุคลากรที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวิชาพรชินประภัส ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา มอบหมายให้นางสาวทรงจันทร์แสงอรุณ รองผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและการเรียนรู้ตลอดชีวิต วิทยาลัยชุมชนยะลา นายอิสมาแอล มะสาแม นางสาวฮานิยะกะโด อาจารย์ผู้ดูแลกลุ่ม พร้อมด้วยคณะทำงานโครงการ ยู ทู ที for บี ซี จี พื้นที่ตำบลอาซ่อง ประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการติดตามการดำเนินงาน และถอดบทเรียนโครงการ ยู ทู ที for บี ซี จี ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคใต้ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมมะเมา วิทยาลัยชุมชนยะลา ภาพบรรยากาศกิจกรรมนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนยะลา ร่วมกิจกรรมวิถีศาสนาตามประเพณีวันออกพรรษาในวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้โครงการมุ่งมั่นอนุรักษ์ สืบสานวัฒนธรรม วิถีศาสนา ถิ่นยาลอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นักศึกษาสาขาวิชาการจัดการวิทยาลัยชุมชนยะลาชั้นปีที่สาม จำนวน ห้าสิบ คน นำเสนอผลการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ซึ่งมีนางสาวชื่นชีวันบุญทัน หัวหน้าหลักสูตรสาขาวิชาการจัดการวิทยาลัยชุมชนยะลา เป็นอาจารย์พิจารณาผลการนำเสนอผลงานในครั้งนี้ พร้อมด้วยคณาจารย์และบุคลากรที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักศึกษาทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูงรุ่นที่สองและรุ่นที่สามวิทยาลัยชุมชนยะลาเข้าร่วมกิจกรรมทักษะผู้ประกอบการภายใต้โครงการเพิ่มพูนทักษะชีวิตให้ให้แก่นักเรียนทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูงพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีให้เกียรติเป็นวิทยากรในการอบรม วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักศึกษาสาขาวิชาการศึกษาประถมวัย วิทยาลัยชุมชนยะลาชั้นปีที่สาม จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน นำเสนอผลการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ซึ่งมีนางสาวอรรัตน์เจริญพรทิพย์ หัวหน้าหลักสูตรสาขาวิชาการศึกษาประถมวัย วิทยาลัยชุมชนยะลา พร้อมด้วยนางสุภาพันธ์สัจมาศ นางพันนีจูคะคัง และนางสาวหนึ่งฤทัย จิตคงสงเป็นอาจารย์พิจารณาผลการนำเสนอผลงาน วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมรวงผึ้งวิทยาลัยชุมชนยะลา นายวิชาพรชินประภัสผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา เป็นประธานในการประชุมอนุกรรมการวิชาการวิทยาลัยชุมชนยะลา ครั้งที่สอง พร้อมด้วยคณะกรรมการอนุกรรมการวิชาการวิทยาลัยชุมชนยะลา วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักศึกษาสาขาวิชาการพัฒนาชุมชน วิทยาลัยชุมชนยะลา ชั้นปีที่สาม นำเสนอผลการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ สาขาวิชาการพัฒนาชุมชน ซึ่งมีนางสาววันเพ็ญ พงสุวรรณสิริ หัวหน้าหลักสูตรสาขาวิชาการพัฒนาชุมชน พร้อมด้วยนายอัศมิงมะแซ เป็นอาจารย์พิจารณาผลการนำเสนอผลงานวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์สนธยาพลศรี รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา พร้อมด้วยนางสาวทรงจันทร์แสงอรุณ รองผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและการเรียนรู้ตลอดชีวิต และคณะทำงาน ร่วมประชุมคณะทำงานศูนย์วิจัยและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อร่วมวางแผนปฏิบัติงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหกและต้อนรับพนักงานราชการใหม่ นางสาวอารัญญาชื่นจิต ตำแหน่งนักวิชาการศึกษา ณ ห้องประชุมมะเมา วิทยาลัยชุมชนยะลา วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิทยาลัยชุมชนยะลา จัดประชุมคณะกรรมการสภาวิทยาลัยชุมชนยะลาครั้งที่สิบ โดยมีนายกิตติกิติโชควัฒนา ประธานสภาวิทยาลัยชุมชนยะลา เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภาวิทยาลัยชุมชนยะลา พร้อมด้วยคณะกรรมการสภา ณ ห้องประชุมรวงผึ้งชั้นสาม อาคารเรียนห้าชั้น วิทยาลัยชุมชนยะลา และประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า คณะผู้บริหารวิทยาลัยชุมชนยะลา พร้อมด้วยบุคลากร เดินทางร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้บริหาร และบุคลากรสถาบันวิทยาลัยชุมชน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ จังหวัดน่าน ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิทยาลัยชุมชนยะลา ร่วมเป็นคณะเจ้าภาพร่วมในการทอดกฐินผ้าป่าสามัคคี ณ วัดทุ่งคอก หมู่ที่ สี่ ตำบลตาเซะ อำเภอเมือง จังหวัดยะลา